ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเพื่อเข้าร่วมการประชุมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอาเซียนและก็ในส่วนของสหภาพยุโรปซึ่งก็ถือว่าเป็นสมัยพิเศษเพราะเนื่องจากว่าครบรอบ สี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์ของอาเซียนและก็สหภาพยุโรปซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีในส่วนที่มาประชุมด้วยนะครับในส่วนของสหภาพยุโรปก็คือประธานคณะมนตรีแล้วก็ทางด้านประธานคณะกรรมาธิการแต่ครั้งนี้ที่สำคัญก็คือว่า มีผู้นำจาก ยี่สิบหก ประเทศในสหภาพยุโรปมาเข้าร่วมประชุมด้วยนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการพูดคุยกับทางด้านนักธุรกิจในยุโรปด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับทางด้านประเทศไทยแล้วส่วนเรื่องของผลลัพธ์ของการประชุมรายละเอียดเนื้อหาเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันครับ
สำหรับการประชุมสุดยอดอาเซียน อี ยู สมัยพิเศษในครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมกับฝ่าย อี ยู โดยมีประเด็นสำคัญเพื่อให้เกิดประโยชน์กับอาเซียนและประเทศไทยในด้านนโยบายเศรษฐกิจไทยที่ให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับความยั่งยืนผ่านแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี ในการทำการค้ากับ อี ยู อีกทั้งยังได้เชิญชวนให้ อี ยู มาลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนและการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและไฮโดรเจนเขียวในไทยและอาเซียนรวมทั้งร่วมมือกันในเรื่อง แอล เอ็น จี เพื่อลดความผันผวนของราคา แอล เอ็น จี ในตลาดโลก นายกรัฐมนตรีได้ผลักดันให้ อี ยู อำนวยความสะดวกแก่สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจากไทยและยังได้ย้ำถึงการดำเนินการของไทยและอาเซียนเพื่อยกระดับมาตรฐานในด้านต่างๆเพื่อสนับสนุนให้อาเซียนเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทานโลกและเกื้อกูลการผลิตสินค้าของ อี ยู ซึ่งจะสนับสนุนการเจรจาจัดทำ เอฟ ที เอ ไทย อี ยู และเป็นแนวทางสำหรับการจัดทำ เอฟ ที เอ อาเซียน อี ยู ต่อไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้ส่งเสริมให้อาเซียนร่วมมือกับ อี ยู โดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัลและการเปลี่ยนผ่านสีเขียวโดยไม่เอามาตรฐานต่างๆมาเป็นอุปสรรคทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมและเสนอจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเรียนรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์รวมทั้งข้อเสนอของไทยที่จะจัดการประชุมนานาชาติเรื่องความมั่นคงและความยั่งยืนทางอาหารในปีหน้า นายกรัฐมนตรีได้ย้ำความสำคัญที่ อี ยู ควรต้องแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคเพื่อส่งเสริมบรรยากาศของความร่วมมือและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นระหว่างประเทศที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องยูเครนซึ่งทุกฝ่ายต้องร่วมกันสร้างพื้นที่ทางการทูตเพื่อให้การหารือและหายุทธศาสตร์ทางออกให้ได้เพื่อให้สามารถส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวยูเครนและบรรเทาผลกระทบต่างๆต่อประชาคมโลก นอกจากการประชุมกับผู้บริหาร อี ยู และผู้นำประเทศสมาชิก อี ยู แล้ว นายกรัฐมนตรีได้พบปะกับภาคเอกชนชั้นนำของ อี ยู เพื่อรับฟังแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนกับ อี ยู รวมทั้งได้หารือทวิภาคีกับผู้บริหารของ อี ยู และผู้นำประเทศสมาชิก อี ยู และเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านไทย อี ยู รวมทั้งนายกรัฐมนตรีได้หารือทวิภาคีกับประธานคณะมนตรียุโรป รวมทั้งผู้นำประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ได้แก่ เช็ก เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ ฮังการี และกรีซ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความสำคัญของการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่สมดุลและครอบคลุม การยกระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจผ่านการรื้อฟื้นการเจรจา เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับ อี ยู การส่งเสริมการค้าสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในโครงการ อี อี ซี รวมทั้งได้หารือในประเด็นพัฒนาการในเมียนมาและยูเครน ตลอดจนให้ความมั่นใจในเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจของไทย ไทยและ อี ยู ได้ลงนามกรอบความตกลงความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือไทย อี ยู หรือไทย อี ยู พี ซี เอ ซึ่งใช้เวลาเจรจา สิบแปด ปี เพื่อกำหนดทิศทางความร่วมมือที่ชัดเจน และมีแบบแผนมากขึ้นในทุกด้าน ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการเพิ่มกรอบการหารือเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเข้าถึงองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญของกันและกัน ตลอดจนการดำเนินความร่วมมือและกิจกรรม เสริมสร้างขีดความสามารถในด้านต่างๆ โดยไทยมีเป้าหมายจะให้ความร่วมมือภายใต้ พี ซี เอ ช่วยยกระดับมาตรฐานให้ทัดเทียมสากล และนำไปสู่การเปิดการเจรจา เอฟ ที เอ รอบใหม่กับ อี ยู ต่อไป การเดินทางมาประชุมที่กรุงบรัสเซลส์ครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดี โดยนายกรัฐมนตรีได้ผลักดันประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อไทยและอาเซียน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน รวมทั้งความร่วมมือด้านการพัฒนาสีเขียวและดิจิทัล ซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและเข้มแข็งให้แก่ประเทศและภูมิภาคของเราต่อไป
จากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและก็สหภาพยุโรปในช่วงสองวันที่ผ่านมา รัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ภูมิรัฐศาสตร์นะครับความขัดแย้งต่างๆในภูมิภาคและก็แนวทางในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆรวมถึงการที่จะมีแนวทางในการที่จะลงทุนในเรื่องการค้าแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยไม่ใช่เฉพาะระหว่างผู้นำอย่างเดียวนะครับมีในเรื่องของที่เกี่ยวกับทางด้าน นักธุรกิจด้วยนอกเหนือจากนั้นได้มีการพูดถึงเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับในการที่จะเดินหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสิ่งสิ่งต่างๆที่ต้องดำเนินการต่อจากนี้ไป นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงความร่วมมือการเป็นหุ้นส่วนในด้านต่างๆมากมายเลยซึ่งแน่นอนครับว่าคนไทยประเทศไทยนักธุรกิจไทยรวมถึงในหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะได้รับประโยชน์จากการประชุมในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ